อ๋อถ้าสมมติว่าลูกค้าฟ้องเจนนี่เจนนี่ก็ฟ้องกอนตี้จ้ะฉันผิดอะไรไหนฉันถามสิแล้วทีเนี้ยแกจะให้ฉันทำงานกับแกได้ไงแกนัดคิวดารามาจริงไหมวันนั้นอะวุ่นวายจริงปะที่ฉันไม่ร่วมงานกับแกเพราะแกทำงานไม่มืออาชีพ
ไม่จริง
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ลูกค้ากอนตี้ฟ้องพวกเรา ว่าไม่โอนตังกลับ โอ้โหไม่รู้กี่เจ้าดูไม่ทัน
ไม่เขาไม่ให้
พอเราขอเลขบัญชีก็ไม่ให้
เขาบอกว่า
บอกว่าให้กอนตี้ไปแล้ว
เขาก็บอกว่าแล้วเขาก็บอกว่าให้ให้สถานีตำรวจอะอายัดบัญชีไปแหละอะไรแบบนี้ยื่นอายัดบัญชี
เพื่ออะไรอ่ะ
อ่ะรับแล้วค่ะ
กอนตี้ฉันเปิดลำโพงอยู่ฉันไลฟ์สดอยู่ ได้ยินเปล่า ลูกค้าเธอฟ้องฉันลูกค้าเธอฟ้องฉัน ฉันผิดอะไรไหนฉันถามสิ
เรื่องที่ว่าไม่ได้เงินคืนเนี่ยว่ายกเลิกคิวงานแล้ว
แก การโอนเงินคืนอ่ะมันต้องใช้เวลาเว้ยเมื่อคืนเราเพิ่งเบิกเงินออกจากบริษัทประมาณตีเท่าไหร่หรือว่าออกวันนี้เมื่อเช้า
เขาก็บอก
ยอดนั้นยังไม่เกี่ยว
ยอดนั้นยังไม่เกี่ยวของกอนตี้
ใช่มันไปตามลำดับขั้นตอนของการเบิกเงินน่ะ
แกจะให้แบบปุ๊บปั๊บเลยเหรอวะทำไมแกเคลียร์ไม่ได้วะ คือฉันเข้าใจแต่ตอนนี้เราพยายามแบบเร่งทุกอย่างนะเว้ย
ใช่ค่ะ
เออแล้วทำไมอยู่ดีๆฉันต้องมาเจอปัญหาอะไรแบบนี้ด้วยวะ
แล้วแล้วทำไมพี่เจนนี่ไม่ ไม่คิดบ้างแล้วทำไมหนูต้องมาเจอปัญหาของหนูเหมือนกันทั้งที่บางทีมันไม่ใช่ปัญหาของหนูทั้งหมดแล้วพี่เจนนี่ไม่ไม่ฟังหนูอธิบายอะไรเลย
ฉันจะอธิบายกับแกได้แกเคยฟังฉันปะฉันบอกแกว่าไงเวลาไลฟ์สดเวลาทำงานอ่ะแกเคยฟังฉันไหมแกเดินเข้ามาแกไม่เคยขออนุญาตสักคำแกเข้ามาบ้านฉันแกพาคนแปลกหน้ามาบ้านฉันอ่ะแกเคยบอกฉันสักคำปะ <coughs> แกจำได้ไหมที่แกเอาคนแปลกหน้ามานั่งเฝ้านู่นนี่นั่นแกคิดว่าพวกเราโอเคเหรอวะ
อ่าตรงตรงนั้นหนูหนูผิดจริงที่ไม่ได้บอกอันนี้หนูขอ
ใช่แล้ววันหลังอะฉันบอกว่าลูกค้าฉันอะมีคนหนึ่งที่เขาไม่โอเคกับแกใช่ไหมฉันก็บอกแกว่าแกไม่ต้องมาแล้วทำไมแกถึงยังเดินเข้ามาโดยที่ไม่ขออนุญาตฉันวะ มันได้เหรอวะ
ก็ในส่วนของงานที่ลูกค้าได้ดีลกับหนูแล้วหนูก็ต้องไปดูแลของลูกค้า
แล้วแกได้บอกฉันสักคำไหมว่าแกรับแบรนด์อะไรมาบ้างแกรู้ป่าวว่าเอเจนซี่ทุกคนอ่ะเขาบอกฉันก่อนนะเวลาจะรับงานนะว่าสินค้าคืออะไรอ่ะ
แต่หนูส่งเข้าไปในกลุ่มหมดแล้วทางพี่เจนนี่ก็ต้องเห็นหมดแล้ว
แกส่งมาพร้อมกันเจ็ดสิบแบรนด์กอนตี้แกได้คัดหรือยังแกขอดูเลขอย.ลูกค้าหรือยังฉันถามดิ ฉันฉันขอหลักฉันขอหลักฐานข้อความย้อนหลังหน่อยที่แกขอเลขอย.ลูกค้า
ส่วนมาก เราอาจจะไม่ได้ขอเลยตรงแต่คือส่วนมากลูกค้าหนูหนูก็รู้จักเกือบหมดเลยที่เป็นแบรนด์ใหญ่
แกอย่าอ้างแบรนด์ใหญ่เว้ยของแกแบรนด์เล็กก็มีเวลาแกรับงานแกขอดูอย.ลูกค้าปะ
ๆตรงนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้ถามลูกค้าโดยตรงจริงค่ะ
เออแล้วทีเนี้ยแกจะให้ฉันทำงานกับแกได้ไงแกนัดคิวดารามาจริงไหมวันนั้นอะวุ่นวายจริงปะ
ไม่จริง หนูสาบานหนูสาบานว่าไม่จริง
อ่ะแล้วทำ
ซึ่ง
ตอบให้ ใส่ดิ
ซึ่งหนูได้หนูมีหลักฐานอยู่แล้วตรงเนี้ยเดี๋ยว
ในลูก
อ่ะเอางี้นะ
คือ พี่ไม่ได้ของอยู่แล้ว
ฉันบอกแกนะว่าที่ฉันไม่ร่วมงานกับแกเพราะแกทำงานไม่มืออาชีพ และแกเป็นคนที่
พี่เจนนี่ กับพี่เจนนี่หนูส่งงานให้กันมากี่ปีแล้วอยู่ๆพี่จะมาบอกว่าหนูไม่เมื่อใช่ไหมที่ผ่านมานะวันแรกวันแรกพี่ยังชมหนูเลยว่าหนูหนูยังเก่งนู่นนี่นั่นหนูขาย
อ่ะฉันก็ต้องชมฉันให้กำลังใจแกไงแต่พอฉันได้ร่วมงานกับแกแกไม่มืออาชีพกอนตี้แกแบบเข้าออกบ้านฉันจนบ้านฉันจะเป็นบ้านแกอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรคือ
ไม่แล้วตอนนี้ลูกค้ากอนตี้มาฟ้องเราเขาบอกว่าเราไม่โอนเงินคืนเขาบอกป้าเขาจะเอาเวลาไหนไปเช็คว่ามีแล้วตอนนี้พอเราขอเลขบัญชีเขาบอกว่าเขาฟ้องแล้ว
เราไล่โอนคืนอยู่แล้ว
ไม่คือเราเริ่มโอนคืนแต่
ไม่เป็นไรเนี่ยพอคุยกับคอนตี้อะคือคอนตี้ไม่ฟังคอนตี้ไม่ไม่ยอมรับอะไรเลยคุยไปก็เท่านั้นคือผมพยายามคุยแล้วหลายรอบมาก แต่ไม่เป็นไรก็ตามนั้นเดี๋ยวจัดการกันตามว่าอืม เพราะพูดยังไงเขาไม่ฟังตัวเอง
อ๋อถ้าสมมติว่าลูกค้าฟ้องเจนนี่เจนนี่ก็ฟ้องกอนตี้จ้ะ
ผมเสียเวลาแทนที่เราจะนั่งไลฟ์แทนที่เราทำมาหากินเนี่ยเราคุยกับคอนตี้ตอนนั้นอ่ะคือหมด
แค่นั้นเลย ถูก
energy ไปกับเรื่องแบบเนี้ยแทนที่ว่าเราเอามาทำหากินไลฟ์สดไปลูกค้าลูกค้ารออยู่ไม่กี่แบรนด์ไม่รู้กี่แบรนด์เนี่ย
ถูก ถูก
เนี่ยมานั่งเนี่ย นี่ต้องเสียเวลาเพื่ออีกวันนี้เหรอ
ถ้างั้นก็ติดต่อทนายความที่เก่งที่สุดฟ้องกอนตี้เลยเท่าไหร่ก็จ่าย
อืม คือทำงานกันแล้วก็เอาไปตามนั้น
แม่มดดำมาพอดีเลยโดนฟ้องพอดีแม่
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ